โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ อ่าสแลมน้อยก็ออกมาทางเฮือนแม่จ้อยคือเก่าพี่น้องสิมาเอาอัน สิไปเอาฝุ่นเนี่ยพี่น้องเอาฝุ่นมาไว้ใส่ผักใส่ต้นไม้อยู่เฮือนน่ะพี่น้อง ก็เลยว่าแวะมาทางเฮือนแม่จ้อยซะก่อนพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางสร้างเพิ่นเข้าบานประตูว่าฮอดทันใดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย มากับบ่าวพามีกับน้องลาตรีพี่น้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไปเบิ่งทางนำกันว่าแม่จ้อยเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะเดี๋ยวนี้พี่น้อง ผู้ทางสร้างเพิ่นกำลัง เข้าบานประตูอยู่ ก็ตอนสายแล้วพี่น้องสแลมน้อยออกมาก็สิสายๆนี่แล้วไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันวันนี้ โอเคพี่น้องตอนเมื่อวานนี่เพิ่นเข้าเบื้องนี้พี่น้องเอ้ย แล้วเลยบัดนี้ ประตูใหญ่กับเพิ่นหาเข้าไว้ครั้งหนึ่งก่อน กำลังเริ่มเข้าบานตัวนี้บานห้องตัวนี้ ประตูใหญ่ตัวนี้เนาะ พาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงก่อนพี่น้องบัดนี้ โอ้เพิ่นกำลังพากันหันน็อต สบายดีเด้อ
สบายดี
อ่าได้ปิดงานอะไรเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
แล้ว ปิดแล้วมันนี่ ผมปิดบ่ได้เด้เสียน้ำมันเด้
เสียน้ำมันได้มาหลายรอบเนาะ ปิดงานมื้อนี้แล้วพี่น้องเอ้ย กำลังข้าวกำลังหั่นพี่น้องเอ้ย เอาไปเบิ่งทางในก่อนพี่น้องบัดนี้พู เรียบร้อยเลยทางนี้ก็ ใส่ หยวงจับเรียบร้อยดิ กันบ่ให้ลมตีลมถังเนาะพี่น้อง
ยังบ่ได้
ป้าพี่น้องมาวันนี้แล้วบ่แล้วทางนี้ก็แล้วแล้ว พี่แล้วบ่แล้วสมว่าสิปิดงานมื้อนี้อีหลี ยังแต่บานนั่นประตูห้อง ตัวนี้ก็ประตูเฮือนทางออกเฮือนครัวพี่น้องเอ้ย เออแล้วบ่แล้วแล้วบ่แล้ว จนใส่หยวงจับแล้วบ่แล้ว โอ้ เอ้ยใส่หยวงจับอิหยังแล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอยู่กันในเนาะ
เออแล้วแล้วแล้วบัดนี้พี่น้องยังแต่บานตัวนี้ กับบานทางออกเฮือนครัวพี่น้องเอ้ย ก็พอดีแล้ว
มอนี่พี่จิต
มื้อนี้
บ้านนี่พี่
โอ้ แล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
แต่มอนี่สิกาวเจ้าเอา เจ้าก่อนบ่
บ่บ่บ่
อันนั้นคุมกัน
บ่ตัวไปแล้วเนาะ
<laughs>
มามาทำมา ต้องนอสนอสนะ
เออแล้วแล้วพี่น้อง
เยียนหนึ่งถือว่าบุครบกว่านั้นนี่
มีหยังก็
ว่ากันเฮ็ดเฮียหนึ่งถือว่าบุครบนะ
มันบ่ได้มีเผื่อเนาะเฮ็ดเฮียอันหนึงแล้วก็บ่ครบแล้วบัดนี้ไปหาเก็บ
เอาเอามา
<laughs> ยังแต่สองบานก็แล้วพี่น้องยังแต่บานประตูห้องตัวนี้แล้วก็ประตูทางออกเรือนครัวแล้วก็แล้วแล้วพี่น้องบัดนี้พอตัวปิดงานมื้อนี้เลยพี่น้องสมเพิ่นว่าสิปิดงานอะไรสงสัยแล้วแต่ตอนแรกวานนี่บ่จักแต่เล็กน้อยก็เข้าเมื่อกับประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงยังนี่แหละยังบ่ฮอดห้าโมงหน่อยหนึ่งอ่าตัวโอ้แล้วแหละพี่น้องทางนี้ก็ได้อืมบานประตูเข้าแล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ยงามงามถ้าเบิ่งบัดอัดเข้านี่พี่น้องบัดอัดเข้านี่เลียนใส่ลายคือสิคักอยู่คือสิงามบัดอัดเข้าอืมไปพี่น้องย่างไปหาทางแม่จ่อยก่อนงามงามแล้วงามแล้วบานประตูก็งามงามพี่น้องเอ้ยบานบักยาวๆสูงๆ
แม่ก็เฮ็ดคือกันนี่
ปลาตัวพี่น้องเอ้ยสร้างมันเข้าบานก็ใกล้สิแล้วเลยเนาะบานนี้ก็มาพี่สบายดี
โดยสบายดี
<laughs>
สบายดีไหมลูก
ปลาตัวพากันเฮ็ดหยังเนาะอันนี้
เออ เก็บ เก็บขี้กาก
กากข้าวพี่น้องเอ้ย
กากข้าวข้าวกาก <laughs> เนาะ
เฮาก็ว่าสิออกมาเอาพุ่นหั่นแหละมื้อนี้บ่พอมีไปเอาวานนี่บ่
โดยไปเบิ่งนานพักเพิ่นเสิร์น้อยๆหนึ่งเพราะว่าพุ่นซองเป่าบ้างใหญ่
เอาเมื่อไว้ใส่เทื่อหน้าเพิ่นเก็บข้าวพี่น้องมันขี้กากมันหลาย
โดย
เด้เออนี่พี่น้องหลายอีหลีเนาะ
โดยเข้าเพิ่นเอาให้ให้แล้วลูก
โดยข่าวตั้งแต่ข้าวอันเพิ่นมา
บ่จิตบ่จิตเอาให้
บ่จิตมามอบให้ตั้งแต่ช่วงแรกๆพู้นพี่น้องแต่เช้าตั้งแต่ช่วงบ่ทันได้เฮ็ดเรือน
โดย โดย
ตั้งแต่ช่วงแรกๆใกล้สิเบิดแล้วบ่ข้าวนะ
เบิดแล้วยังห้าโลนี่แหละ
ตัวเบิดเพิ่นมอบให้สอบนี้ยังประมาณห้าโลพี่น้องเอ้ย
ก็ได้กินเฮิงเนาะลูก
แม่นเฮิงเติบเนาะ
โดยจนลืม
มันอยากเหลืองอยู่มันหักอ่อน
โดย
ข้าวพอกินอยู่
มันเป็นข้าวเก่าเลย
แต่มันก็ กากมันก็อันเราเก็บออกพี่น้องเอ้ย เป็นข้าวอยากเลืองแล้วก็เก็บออกแล้วก็ ล้างแล้วก็มาหางมันอ่อนอยู่ หากากมันหลายเนาะเก็บออกเอา
มันเป็นข้าวปีกายนี่มันบ่แม่นข้าวปีนี้
โดย เด้ไอ้ดาก็เศร้าเลยเป็นหวัดกับพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮาก็กินยาอัน ทิพพี่น่ะบ่เซาเพิ่นจะบอกว่า
เออ
ซื้อเปลี่ยนยาลองเบิ่งเฮาก็ไปซื้อยาดีคอเจนนั่นตัวสามชั้นน่ะมากิน
เออ
เซาบัดนี้ ก็บ่บ่ตันดังแล้วบัดนี้ไข้นี่
เที่ยวกินได้เนาะบดนะ
เฮาบดเฮาบดให้เพิ่นกินกินยาตัวเป็นกล่องเป็นน้ำบ่เซาบดเป็นเปียงน้อยๆนะ
อืม
เฮาก็บดบดใส่บ่วง ยัดกึบเข้า
เออ
น้ำรองลงบัดนี้เอาน้ำใส่ไว้ๆอย่าเพิ่นอันนั้นออก
เออ หากผสมกับคันว่าใส่นมก็ได้
ผสมใส่กล่องนมบ่
ให้ดูดเข้ากับนมหันได้
อืมโดยเฮาผัดมีแต่บดบดแล้วก็ใส่บ่วงน้อยแล้วก็เอาน้ำใส่มันเปื่อยๆแล้วก็ยัดเข้า
อืม เออ
เก็บขี้แกกข้าวพี่น้องเอ้ย
เก็บแล้วไหม
กินข้าวกับหยังอีหล่ะเช้านี้นะ ฮะ
หัวไข่
กินขั่วไข่
เอาบอกเพิ่นนะแม่ลูก
เว้าเลยเฮาเว้าค่อยๆพี่น้องเอ้ย
เพิ่นละอายบ่อันนี้ค่ะ
อายขั่วไข
แนมหน้าหนี
่ <laughs> เก็บนะแม่อีหล่ะ
จิกเฮานะหมู่บ่อันหาลูก
เก็บนะแม่นี่
อืมตายแล้วสำหรับมัน
<laughs> เก็บขี้กากข้าวออกพี่น้องกวาดไปทีละข้างนะนี่
กวดพุ่นพามันตกคันได้มามันขาดนะ
เอาวันนี้บ่อนมันขาดเนาะ
กวดต้อมๆเขาแบบนี้
นี่กวาดมานี่เห็นแล้วก็เก็บ มันหลายพี่น้องเอ้ย
แดดคักแดดแน่
สมมุติเฮาไปใส่น้ำมันก็บ่ฟูมันเป็นข้าวอันเม็ดข้าวมันตึงนะ
มันเป็นอีหยัง ข้าวกาก
ข้าวกาก
ข้าวกากข้าวเปลือกเบิ้งเบิ้งเอาเอาออกอันนี้นะเบิ้งยับไปเบิ้ง
คัดมันก็บ่ออกเนาะมันมันเม็ดมันเป็นเม็ดนะมันบ่แม่นขี้มันบ่แม่นอัน
อืม
ขี้แกบหั้นนะมันเป็นเม็ดข้าว
คอยเก็บไป
เก็บไว้นี่ก็มาได้สองสามเทื่อเพิ่นบ่จักนี่
นี่ค่ะสองเทื่อ
สองเทื่อ เออไก่หลายกันเลย เอาไก่เข้าไปหยังอะนะ
โอ้ยไปแม่ไอ้ดาไปแม่
ไก่เข้าสวนผักเลยล่ะแล่นๆๆ
ไปไว้ไปไล่ไว้ ไปไขกระตู้ให้มันออกไปไว้ แลน
<laughs> ไก่โดดเข้าสวนแล้วจังนั้นมันไปฉะผักได้ล่ะ ไปไล่เด้อลูกเด้อ
ไขกระตู้ให้มันออกเด้อลูกไขกระตู้
ไล่บ่เป็น
โอ้ย เข้าไปแล้วก็ไข
ขายแล้วก็ป้องออก
ไขบอนอีแม่ อันงัดไว้เด้มัดไว้หัน
เออบัดบัดบัดเพิ่นเว้านำแม่เฒ่าเพิ่นเว้าดังแท้พี่น้องเอ้ยขายบ่เป็นเพิ่นว่า
โอ้ยแล้วแหละฮู้ทางเข้าเลย
บินเข้าได้กี่นี่นะ
เอาเพิ่นบ่มีตัวแม่เด้เพิ่นก็ไล่มัน
ตัวผู้กับตัวผู้ได้กี่นี่นะแม่นบ่
ตัวผู้กับตัวผู้ตัวแม่สองตัวมันพักเบิดแล้ว
เออเพิ่นไล่โยกกันแล้วเนาะเพิ่นเต้นเข้าซะ
นั่นน่ะบ่
เด้ๆไปไล่ซะเจ้านะ
บ่ได้ดอก
อยู่ในพักขี้มุ่นได้อะ
ไอ้ด้าน่ะบ่ฮู้ดอก
บ่ฮู้ทางไก่ออก
เขาบ่
เออน้องลาตรีพี่น้องเอ้ย
สบายดี
อ่าสิไปไส
เข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำ
อืมขาวงามเนาะ
นี่ถ้าจ้อยแล้วเลือกเข้ากากออกแล้วสิไปมาเลือกไว้มามัน
ขาวเราคือมีแต่อันนี้เนาะ
มันเหลือง
ขาวกากหลาย
กับขากกากมันหลาย เดี๋ยวเราเก็บอันอันไหนลายอีหลีเด้อมื้อนี้เออ ตะบิดใหญ่ๆเออสิกินข้าวแล้วกินข้าวกัน
เก็ตเบิ่ง
เก็ดเบิ่งมันก็ตึงหั้นแหละแนวอันข้าวอันนี้เดี๋ยวหาก็เลือกได้ยังบักหลายหนึ่ง ไปได้ไหม ไปได้ไหมเข้าห้องน้ำนะ <laughs> ก็บอกให้ไปทำไมคันสิไปก็ได้ ในอดบ่ได้ได้ <laughs> เอ้า หยอกกับหัว เอาหยอกสึกกับหัว ถ้าหยอกกับหัวว่าให้ไปเข้าห้องน้ำเพิ่นหัว
งามเนาะ
บ่บ่อายไปนะอย่าอายอายไปทางนี้ <laughs> สิไปเข้าห้องน้ำกับหัว
บ่หานั่น มาเบิ่งที่ซื่อ
<laughs> หาแม่มาเก็บนี่ <laughs> ป้าพี่น้องก็ผมมาแต่ไล่ไก่บ่นี่นะ
อ้าว
ไล่ออกอยู่บ่ไก่นั่น คือให้แม่เฒ่าไปไล่นำ
ไก่ไก่ก็บ่เป็น
<laughs> มันก็เล่นไปเล่นมาแล้วเฮาไล่มื้อนั้นมันยังบ่ออกเลยจ้ะมันก็เวียนอยู่หั่นแหละ อ้อลมนี่เฮาว่ามันสิเบิดเลยได้ลมนี่แม่จ้อยเอ้ย
บ่ได้เบิดง่ายเบิดเดือนนี่พุ้น จักว่าสิ
บ่คันหนาวซื่อๆเฮาก็ไคแหน่นี่หนาวพัดว่าลมมันลดยากไปไสก็ยาก
สงสัยมันหนาวใส่เดือนสามเลยบ่
บุญวิทย์บุญธาตุพนมพุ่นใดแต่ละปี วิทย์งานธาตุพนมพุ่นแหละแต่ละปีก็ สิไคแหน่บัดนี้
เออ
อ้าตัวผู้นี่พี่น้องหลายแท้ๆเด้
เนาะ
ข้างในนี่ช่องซ่องนี่มีแต่กาก เลือกแล้วนี่บ่แต่ละเทื่อกะ
เลือกแบบนี้แหละ
แต่ละเทื่อเพิ่นก็เลือกแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้มันหลาย
เก็บคู่มือ
เก็บไว้เนาะประมาณ
เลย
เก็บไว้พอได้มาเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วก็เริ่มเก็บมาอีก เฮาก็มันอ่อนอยู่ก็พอกินมันอันนี้ก็ได้ ดีกว่าเฮาไปซื้อเนาะแม่จอยเนาะ
โอ้ยซื้ออะบ่มีเงินซื้อแล้ว
แพงแต่แท้ยังวะ
แนวค้าแนวขายก็บ่มีแล้วบัดนี้
แม่นนั่นแหละ
ก็สิไปหาแถวมื้อมื้อแลงไปเยี่ยงเขียด
มันเริ่มบ่ได้บ่ลมปานใดพอได้เยื่องอยู่ดอกเนาะเขียดพอได้กิน
เยื่องเขียดแล้วก็หาเก็บผักขี้ขมนำมาออม ออมเขียดน้อย ว่างๆก็เนาะไอ้ด้าเนาะ ไปหาเก็บผักขี้ขมมาไว้ก่อนตอนเช้า
ไปทางนาสาวเพ็งเพิ่นบ่พักกี่คมนะ
เปิดไปเลาะทางนั้นแหละ อย่าเขี่ยแห้งหลายเบิ่งเก็บนะแม่น่ะอึดอีก
เฮ้ยแน่บักหลายๆนึงหาเก็บทำไม น้องไอดาเก็บกันข้าวซอยแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย น้องแม่จอยกับน้องไอดาเพิ่นก็เลือกข้าว ไว้มาพี่น้องเอ้ย มันกากมันหลาย เพิ่นก็เลือกออกก่อนบัดไปกินมันจะสบายพี่น้องเอ้ย ท่านไปมาแล้วมันก็จมลงเลยเพราะมันเป็นข้าวอัน ข้าวข้าวเม็ดมันตึงอยู่พี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นอัน บ่แม่นขี้ขี้แกบข้าว อ่าแล้วเลยนะพี่น้องเอ้ย พาไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นข้างในอีกก่อน เลาะเบิ่งทางนอกก่อนพี่น้องเอ้ย เฉลิมน้อยย่างก็สะเทือนในเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ ก็สิแล้วละ ยังแต่บานประตูห้องกับห้องเรือนครัว ยังแต่เปิดครัว เออ ว่าย ครบใส่กันแท้เลย พอดีปั๊บปะ
ฮัลโหล อ่า
<laughs> มีไผอยู่ห้องบ่บ่ เรียบร้อยพี่น้องปองนี่ ยังแต่ทางหลังปองหลังยังแต่ปองทางหลัง ยังแต่ปองทางหลังบัดนี้เนาะ ยังปองทางหลังกันแล้วแล้วปิดงานแล้ววันนี้
มันจะมีได้ที่
กับตัวใหญ่นี่เนาะ กับบานใหญ่นี่ข้างหนึ่ง
ตัวนี้บ่ยากครับตัวล่างอะไรอย่างยากวันนี้ มันสูง
มันได้ มันสูงเนาะ ตัวนี้แค่นี้ตัวยังแต่ตัวหลังบัดนี้ โดยพี่น้องสแลมน้อยก็ไปถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดฮอดใส่แล้วก็คือว่าสิแล้วเลยเนาะพี่น้องยังแต่บานเฮือนครัวประตูเฮือนออกทางเฮือนครัวพุ่นแหละทางหลังกับประตูใหญ่ยังอีกข้างหนึ่งก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าสแลมน้อยก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อเฮงๆรวยๆสำหรับคลิปนี้สแลมน้อยก็ขอลาไปก่อนแล้วพี่น้องสแลมน้อยก็สิไปเวียกน้อยๆหนึ่งก็เลยลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ